รู้มั้ง
ผู้ใดรู้จักผักกระชับหน่อยพี่น้อง
จะโทรมาให้อยู่เอออยู่
แกงส้มอ่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินส้มตำสองหอยพี่น้อง มีหอยยังก่อเขาเอิญหอยคล้ายๆหอยเชอรี่ไหมหอยหน้าไหมแล้วก็หอยดองพี่น้องหอยดอง น้ำแซ่บๆปิ้งไก่แซ่บๆพี่น้องมากินแซ่บๆแล้วกันนะ คือเก่าเด้อพี่น้องแต่ต้นลำไยบาดย้ายมาทุกมือเพราะช่วงนี้มาเตรียมตัวทำของพี่น้องขัวพริกขัวข้าวขัวตำข้าวขัว เพื่อที่จะไป ทำมาหากินอีกรอบนึงพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแฟนเพจสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีครับ
เอา <laughs> ปันได้สิฟ้าเลิกไอ อันเพิ่นง่วงว่าเป็นอย่างอันผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแฟนเพจประสันพี่น้องอันเป็นเพจใหม่พี่น้องก็เลยอัน
อัน
ก็เลยอันเป็นแฟนเพจ <laughs> แต่ว่า YouTube ก็เหมือนเดิมเด้อผู้ใหญ่บ้านรัสเซียเหมือนเดิมเมื่อนี้ดันผู้ใหญ่บ้านกับน้องหมูอ้วนได้เมนูอันส้มตำนะครับตำสองหอยเด้อพี่น้องแล้วมีหอยอันหอยนาใช่ไหมหอยนาแล้วก็มีหอยดองพี่น้อง หอยดอง น้ำกว่าสิออกเป็นสีแดงๆเพราะว่าน้ำหอยดองมันออกแล้วพี่น้องแซ่บแซ่บนัวนัวมีปิ้งไก่น้ำเด้อนี่ปีกไก่ย่าง ปีกไก่ย่าง มีตับไก่ย่าง ข้าวเหนียว
อ่านเจอดิ
อ่ะแล้ว
เห็นมาเนาะ ถ้าผิดพลาดมาด่ากูอีกกูจะจับไปได้ถูก
นี่ข้าวเหนียว <laughs> ขอซิมก่อนพี่น้องซิมส้มตำก่อน มาเด้อมาแซ่บๆน้ำกันแซ่บป่ะเถอะ ครับ มียอดกระถิน มี ถั่วพลูกรอบๆ ผักกาดหิน
วันนี้ไม่มีผักกระชับใช่ไหม
ฮะ
ผักกระชับกินหมดแล้ว
เหรอ ผักกระชับ FC จะรู้จักกับเราไหม
มั้ง
ผู้ใดรู้จักผักกระชับหน่อยพี่น้อง
จะโทรมาให้อยู่ มี2-3 วันเขาจะเก็บ
ใคร
ได้แล้วยายจ๋าชานะเกะสั่งยายจ๋าชานะเกะไว้อยู่
แกงส้มอ่ะ
เอากิโลหนึ่ง
อืม ข้าวปุ้น อร่อยไหม มีหอดผักหนอก
ก็เหน็บที่คอ ก็ได้บินยัง
ใกล้แล้ว ช่วงนี้มาเตรียมของ
หรือคลิปนี้ออกแล้วจะได้บินหรือยังไม่รู้
อะไร
คลิปนี้ลงก่อนบินหรือว่าบินก่อนลง
น่าจะลงก่อนบินแหละ แต่ว่าตั๋วก็จะออกแล้วเขากำลังเช็คตั๋วให้อยู่เจ้าของร้าน ช่วงนี้ ก็เป็นช่วงเตรียมของพี่น้อง มันเอกมาอัน คั่วพริก คั่วข้าวคั่ว
ต้องเตรียมของต้องเตรียมใจ
ให้ผมสองเตรียมใจเตรียมตัว เตรียมพร้อม ไปสู่งานอีกรอบนึงพี่น้อง
เตรียมพร้อมไปสู้รบเลย
สู้งาน
อ๋อเหรอ <laughs> มันแมนสู้รบเนี่ย
จะมีคำว่าลบในคลิปได้ไง
อ๋อเหรอ อ๋อขอโทษจ้ะ
โอ้ยพี่น้องขอโทษขอไปกินน้ำก้อนเพชร <coughs> มันจะบอกนะว่าอิ่ม
ใครบอก อยู่ดี
กินหน่อยๆก็จะอิ่มเร็วไปนะ เมื่อเช้ากินข้าวยัง
ยัง เมื่อเช้าแม่เปิดหม้อมาคนตกใจนะโอ้มากินข้าวกันหมดหม้อเลยวะเนี่ย
ถ้วยก็ไม่ล้าง <laughs> น้ำก็ไม่ไหล ก็เลยไม่ได้ล้างถ้วย ถ้าน้ำไหลก็จะล้างอยู่
เมื่อเช้าน้ำก็ไม่ไหลเลย น้ำเพิ่งจะมาไหลแป๊บๆนะ
เนาะ
ทำไมปีกไข่ตรงนี้ทำไมมันดีจัง มันขนาดนี้ก็จะไอเพิ่มไหมเนี่ย คุยกับบางที่เกี่ยวกระดูกดังแท้
<coughs> FC บอกว่าอย่าให้ หมากินกระดูกเยอะ เพราะว่าเขาจะเป็นอะไรวะลำไส้อุดตันนะ
พลากเจ็บ
จะหมาไหมพี่น้อง หมามันชอบกินกระดูกนะ จังไหนได้ พี่น้องแซ่บแซ่บ
หอย หอยนะ กินหอยดอง
ต้องกินถั่วพูอ่ะ กินยัง
กินแล้ว กินถั่วพูไม่มีอรรถรส
มา นี่กระต่ายแล้วกินอ่ะ เป็นกระต่ายอ่ะ ควรมาทำไม ขอไปก่อนแล้ว อัดคลิปอยู่ <coughs> รู้ไหมแต่กำลังมาหากินอยู่เนี่ย หาเงินซื้อไก่ให้แกกินอยู่เนี่ย
โผล่หน้าแพ้แวแพ้แวมาอีกไว้
ขวา ถอยไปก่อน ไปเร็ว จะโดนนะ
ขอหรอก
ถอยไปก่อน
เขาตัดขนนะมึงซะหมดหล่อเลย
หน้าเหมือนหมาเลยทีเนี้ยแหลมไปริดอยู่ ใครเอ้ย อ้อยตัดอ่ะ <laughs> อ้อยขยัน
เนี่ยแหละอิ่มของแท้ละ เหนียวห่อหนึ่งตับสองไม้ ไก่ไม้ นี่แหละของแท้จ้า
อิ่มเลย
จ้า อ่า
ส้มตำครกไปเลยเลย
ตัวนี้อร่อย
ฮะ
เนี่ยอร่อย
หอยดองไปไหนหมดวะ หอยดองอร่อย
กินหมดจ้ะ
หอยนี้ก็อร่อยกรุบๆดี
บอกกิน
ไม่เหนียว
บอกกิน มัก มามักหอย
กลัวแรงเยอะอ่ะ
ใช่แล้ว
เผ็ด
ไม่เผ็ด
ฮะ
ไม่เผ็ดวันนี้อร่อยกำลังดีชอบ
หรอ
กินได้ ก่อนนะเผ็ด เผ็ดจนกินไม่ได้
หอยดอง หอยดองอะไร หอมเลย หักบ้า
ไปพี่ มันโดนปลาร้า อันนี้ก็เก็บไว้กิน
ให้ดิ เดี๋ยวทำให้เด็กกี่กล้วยผลไม้กัน นอนรอสองตัวดิกอยู่ข้างหลังเลยแก เพื่อเห็นกัน มาป่ะพี่น้อง <coughs> นี่ดิกอยู่ข้างหลัง กล้วยอยู่ข้างหน้าจอ ว่าอะไรพี่น้องอิ่ม มันจะคำได้ไหม แซ่บ หอยกรุบกรุบดีดีพี่น้องแซ่บคักแซ่บเนี่ย ลมเย็นทีดูนะมันอากาศไม่ค่อยร้อน คลิปนี้อันผู้ใหญ่บ้านรัสเซียขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ที่ติดตามเราชมคลิปทุกคนสองคนก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองใส่ละลายครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตัวข่อยในเด้อ ทั้งสองช่องทาง YouTube ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแล้วก็แฟนเพจ Facebook เป็นเพจใหม่เด้อพี่น้องอันผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแฟนเพจ ฝากพี่ๆน้องๆเป็นกำลังใจให้ข่อยนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ขอบคุณครับหาถุงให้ก่อน
ยัง
หาถุงให้ฮะ
ฮัก
<laughs> บ๊ายบาย
แซ่บครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ